เฮ้ยเห็นไหมล่ะพี่ขุนพล เมื่อกี้เรียกก็ไม่ยอมกิน
ไอ้ขุนอะไร นู่นไอ้ขุนมายืนอยู่ตรงนู่น
อ้าว แล้วนี่ใครล่ะ
เกิดอะไรขึ้น มีอะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะ เอ็งคิดจะทำอะไร สร้อยสร้อย สร้อย เฮ้ย อย่ายุ่งกับสร้อยข้า
เจ้าเนี่ยมันขี้ขโมย ขโมยดาบฟ้าฟื้นไปแล้ว เมื่อกี้ก็มาขโมยผลไม้ ตอนนี้ก็คงอยากขโมยสร้อยของเอง
ถ้าเอ็งยุ่งกับสร้อยข้า เอ็งเจอดีแน่
เฮ้ยตกลงนี่มันคนหรือผีหรือตัวอะไรกันแน่วะเนี่ย
จริงด้วยค่ะ เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยว่า ป่านี้ไม่มีคน มีแต่พูดผีปีศาจ
เองเอาสร้อยมาจากไหน
ข้าเอามาจากไหน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเอ็ง
นี่มันสร้อยประจำตัวของนะคุณ พ่อเขาทำให้ตั้งแต่เกิดแล้ว
สร้อย นะคุณ พ่อ พ่อ นะคุณ
เอ็งรู้จักข้าเหรอ
นะคุณ
พ่อ ไม่จริงนะ วันนี้ วันนี้ นี่พ่อข้าเหรอ
ใช่นะคุณ
พ่อ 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 พ่อยังไม่ตายอะพ่อ พ่อยังไม่ตาย พ่อยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย
ไม่อยากจะเชื่อว่านาบาไทยยังอยู่
คงจะเป็นอย่างที่คุณพูด ที่พวกเรามาเจอกัน เป็นเพราะโชคชะตา
หรืออาจจะเรียกได้ว่า นี่เป็นเวรที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกัน
พี่ก๋วยจั๊บ ฟังเด็กอักษรพูดนะคะ กรรมไม่ใช่เวร กรรมคือการกระทำมีทั้งร้ายและดีค่ะ
จ้าเด็กอักษร
อืม
พ่อ พ่อยังไม่ตายพ่อ
นะคุณ
พ่อมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ที่ผ่านมา ข้าคิดว่า พ่อตายไปแล้ว
แต่พ่อดีใจนะเว้ย ที่ได้พบได้เห็น และได้คุยกับเองอีกครั้งหนึ่งนะคุณ
เอา เรื่องมันเป็นมายังไงครับ
พ่อนะคุณกับพ่อฉันเป็นเพื่อนรักกัน
เหมือนกับตัวคุณแล้วก็นะคุณ
ใช่ ลุยไหนลุยนั่น ไปไหนไปนั่น แต่ใครจะไปคิดแล้วว่าพวกเขาจะกล้าแอบเข้าไปในป่าอาถรรพ์
มากันทำไมกัน ไม่เห็นหน้าเข้ามาเลยอะ
สมบัติ ทุกคนเชื่อว่า มีสมบัติอยู่ในนั้น
แล้ว สมบัติมีจริงๆหรือเปล่าคะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ.